เรื่องยุ่งยุ่งในมุ้งผีแฉล่าสุดบรรดาแข้งรุ่นใหญ่แมนยูเรียกร้องสองเรื่องแต่โดนเทนฮากปฏิเสธหน้าหงาย วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดลีเมนสื่อดังเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความเห็นไม่ตรงกันภายในแคมป์อีกครั้งระหว่างเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ และบรรดานักเตะซีเนียร์บางส่วนหลังมีกระแสข่าวว่าผู้เล่นปีศาจแดงไม่พอใจกับโปรแกรมการฝึกซ้อมที่หนักเกินไปรวมถึงการจัดการเรื่องต่างๆภายในทีม ล่าสุดรายงานระบุว่าเหล่านักเตะรุ่นใหญ่ของแมนยูส่วนหนึ่งได้เรียกร้องเอริกเทนฮากในการขอวันหยุดเพิ่มขึ้นรวมถึงแจ้งตารางการฝึกซ้อมล่วงหน้าให้เร็วขึ้นเพื่อวางแผนในการใช้เวลาสำหรับพักผ่อนซึ่งปกติแล้วผู้เล่นปีศาจแดงจะได้รับตารางการฝึกซ้อมรายสัปดาห์จากเทนฮากที่ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลง โดยขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันในขณะที่ผู้เล่นบางคนต้องการวางแผนล่วงหน้าเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามเทนฮากได้ปฏิเสธสองข้อเรียกร้องดังกล่าวทันที โดยให้เหตุผลว่ามาตรฐานสูงสุดของความทุ่มเทและการเสียสละบางสิ่งในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญกับการเล่นให้สโมสรอย่างแมนยูและผู้เล่นควรเตรียมพร้อมที่จะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อทำให้ได้ตามมาตรฐานที่วางไว้ แหล่งข่าวเผยอีกว่าเทนฮากได้เคยให้วันหยุดพิเศษเป็นครั้งคราวในฤดูกาลนี้ แต่เชื่อว่าการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ต้องใช้พละกำลังและความแข็งแกร่งของร่างกายมากขึ้นจึงไม่มีการผ่อนปรนให้สำหรับสิ่งที่เขาต้องการจากลูกทีม